ตอนที่ 91 ข้าน้อยคารวะท่านจ้าวปีศาจ ภายในโถงด้านหลังลานที่ใช้จัดพิธีแต่งงาน ถูซานเหยายืนเอามือไพล่หลังอยู่หน้าประตูคิ้วเรียวดุจกระบี่ขมวดแน่นดวงตาคมเปล่งประกายบางอย่างเป็นระยะราวกับกำลังวางแผนการบางอย่างอยู่ ส่วนด้านหลังของเขาก็คือเหล่าผู้แข็งแกร่งที่จะบังคับพาตัวถูซือซานมาก่อนหน้านี้โดยพวกเขาต่างนั่งลงเป็นสองฝั่งและกำลังเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทางเข้าแดนต้องห้ามเมื่อครู่นี้อยู่ หัวหน้าเผ่าบัดนี้ท่านบรรพบุรุษเอ่ยเช่นนี้แล้วทั้งอีกฝ่ายยังเป็นถึงเผ่าพยัคฆ์ดำที่มีนิสัยมุทะลุท่านน่าจะไปเผ่าพยัคฆ์ดำด้วยตัวเองสักคราดีหรือไม่ ใช่แล้วท่านหัวหน้าเผ่าด้านนอกยังมีผู้แข็งแกร่งจากเผ่าปีศาจต่างๆที่มาร่วมยินดีอยู่ด้วยหากเรายกเลิกการแต่งงานครานี้เกรงว่าต่อไปเผ่าพยัคฆ์ดำต้องเพ่งเล็งเผ่าจิ้งจอกวิญญาณของเราเป็นแน่ แค่เพ่งเล็งที่ไหนกันหากภายภาคหน้าเฮยจวงได้ขึ้นเป็นหัวหน้าเผ่าพยัคฆ์ดำคนต่อไปเกรงว่าคงมาโจมตีเผ่าของเราเป็นแน่ บรรพบุรุษท่านหนึ่งของเผ่าพยัคฆ์ดำได้บรรลุจุดสูงสุดของระดับจ้าวปีศาจแล้ว ส่วนบรรพบุรุษของเราเวลานี้ยังถูกพลังครอบงำอยู่เกรงว่าคงต้องใช้เวลาอีกนานจึงจะสามารถฟื้นฟูพลังให้กลับมาเป็นปกติได้ แล้วจะทำเช่นไรกันดี ขณะที่ผู้แข็งแกร่งหลายคนด้านหลังกำลังครุ่นคิดหาวิธีรับมือเผ่าพยัคฆ์ดำและเฮยจวงอยู่นั้น ดวงตาเรียวยาวของถูซานเหยาพลานมีประกายบางอย่างแวบผ่าน ข้าคิดออกแล้ว ถูซานเหยาตบหน้าผากตัวเองก่อนจะหมุนตัวกลับมาพร้อมรอยยิ้มบอกเฮยจวงรวมทั้งผู้แข็งแกร่งของเผ่าปีศาจต่างๆว่าสือซานถูกราชันทมิฬลักพาตัวไปเพราะต้องการแก้แค้นเฮยจวงทีนี้ก็จะช่วยหันเหความสนใจของพวกเขาไปที่ราชันทมิฬแทนได้ เยี่ยงไรเสียชื่อเสียงของราชันทมิฬในเทือกเขาแดนใต้ก็ย่ำแย่อยู่แล้วมิว่าความจริงจะเป็นเช่นไรพวกเขาก็ย่อมเชื่ออย่างมิลังเลว่าราชันทมิฬต้องการที่จะแก้แค้นเฮยจวง เอ่ยจบถูซานเหยาก็กวาดตามองทุกคนและเอ่ยต่อว่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นข้าต้องการให้พวกเจ้าสร้างภาพให้พวกเขาเห็นว่าพวกเจ้าถูกราชันทมิฬทำร้ายมาอย่างหนักเสียก่อน ดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วก็คงทำได้เพียงเท่านี้ เหล่าผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณสบตากันเล็กน้อยพลางส่ายศีรษะไปมาก่อนจะเดินลมปราณภายในย้อนกลับอย่างมิลังเล อัก แค่ อึก เพียงพริบตาเหล่าผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณต่างก็กระอักเลือดออกมาลมปราณภายในเกิดความปั่นป่วนราวกับถูกทำร้ายมาอย่างหนัก ถูซานเหยากวาดตามองไปที่ทุกคนก่อนจะหันไปสั่งผู้ดูแลคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตู เจ้าไปบอกเฮยจวงว่าสือซานถูกราชันทมิฬลักพาตัวไปทั้งยังทำร้ายคนในเผ่าเราจนบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย ถูซานเหยาเอ่ยกับผู้ดูแลคนนั้น ผู้ดูแลคนนั้นลังเลเล็กน้อยก่อนพยักหน้ารับคำสั่งแล้วรีบเดินออกไปทันที ถูซานเหยามองตามแผ่นหลังของผู้ดูแลสายตาก็พลันปรากฏแววตาสังหารขึ้นมาพร้อมกับพูดในใจว่าราชันทมิละทางที่ดีเจ้าอย่าได้ทำอะไรสือซานเชียวละมิเช่นนั้นเจ้าจะเป็นศัตรูของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณของข้าไปชั่วชีวิต มินานถูซานเหยาก็พาผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณกลับมาในงานอีกครั้ง และในเวลานี้ผู้แข็งแกร่งจากทุกเผ่าต่างก็กำลังเมาได้ที่จนหน้าแดงก่ำไปหมด ขณะเดียวกันเพราะยังมิได้โลชมถูซืนเสียทีในที่สุดก็เริ่มทนมิไหวจนก่อความวุ่นวายขึ้นภายในงาน ทันทีที่ถูซานเหยาปรากฏตัวอีกครั้งจึงตกเป็นเป้าสายตาของทุกคนอย่างมิต้องสงสัย ถูซานเหยาเจ้าหมายความว่าเยี่ยงไรกันแน่ ใช่เจ้าต้องอธิบายพวกเรามาประเดี๋ยวนี้มิเช่นนั้นวันนี้พวกเราจะมิยอมเด็ดขาด มิเพียงเท่านั้นข้าว่าถูซานเหยาผู้นี้มิเห็นพวกเราอยู่ในสายตามากกว่า บัดซบ จะเยี่ยงไรพวกเราก็ถือเป็นหนึ่งในราชาของเทือกเขาแดนใต้ถูซานเหยาเจ้าอธิบายมามิอย่างนั้นก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน ถูซานเหยาที่ถูกผู้แข็งแกร่งของเผ่าต่างๆกดดันด้วยท่าทีคุกคามจึงขมวดคิ้วแน่นสีหน้าเคร่งขรึมก่อนจะระเบิดพลังอันแข็งแกร่งและทรงอำนาจจนน่าเกรงขามออกมา ทุกท่านเมื่อครู่นี้ราชันทมิฬที่ต่ำช้าไร้ยางอายผู้นั้นได้มาลักพาตัวบุตรสาวของข้าไปทั้งยังทำร้ายคนของข้าจนบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย ถูซานเหยากวาดตามองทุกคนด้วยแววตาเย็นเฉียบพร้อมกับเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่าตอนนี้การแต่งงานระหว่างเผ่าของข้าและเผ่าพยัคฆ์ดำคงต้องพักเอาไว้ก่อนและข้าหวังว่าทุกท่านจะช่วยกันตามหาบุตรสาวของข้าด้วย อะไรนะ ราชันทมิฬตนนั้นลักพาตัวองค์หญิง13ไปเยี่ยงนั้นหรือ เจ้าปีศาจตนนี้ช่างไร้ยางอายสิ้นดิ้นหากข้าจับตัวมันได้อีกคราข้าจะกลืนมันทั้งเป็นเลยคอยดู จริงสิคราก่อนที่ราชาปีศาจทั้งเจ็ดร่วมมือกันทำร้ายมันจนเจ็บหนักเฮยจวงแห่งเผ่าพยัคฆ์ดำลงมือหนักที่สุดที่มันมาลักพาตัวองค์หญิง13ก็เพื่อต้องการจะแก้แค้นเฮยจวงเป็นแน่ มิน่าเล่าวันนี้ได้พบมันข้าถึงรู้สึกแปลกๆที่แท้ก็มาแก้แค้นจริงๆด้วย หัวหน้าถูก่อนหน้านี้พวกข้าเข้าใจท่านผิดไปต้องขออภัยด้วย ระหว่างที่ผู้แข็งแกร่งของเผ่าต่างๆกำลังวิพากษ์วิจารณ์อยู่นั้น เฮยจวงที่บนหน้าผากมีเส้นเลือดปูโดนดวงตาลุกโชนด้วยความกรุ่นโกรธแสงสีดำเปล่งประกายอยู่รอบๆกายพลังที่แผ่ออกมาแทบจะกลายเป็นไอสังหารก่อนที่เขาจะเดินนำองครักษ์ของเผ่าพยัคฆ์ดำเข้ามาภายในงาน บัดนี้ชุดคลุมสีแดงที่เขาสวมใส่มิได้แสดงถึงความรื่นเริงอีกต่อไป เพียงพริบตาภายในงานกลับไร้ซึ่งเสียงใดๆผู้แข็งแกร่งของเผ่าต่างๆพากันมองไปยังเฮยจวงเป็นตาเดียว การที่เจ้าสาวถูกลักพาตัวไปในวันแต่งงานมิเพียงเป็นการดูหมิ่นเฮยจวงเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่กลับเป็นการดูหมิ่นเผ่าพยัคฆ์ดำอีกด้วย หัวหน้าถูที่ท่านพูดมาเป็นเรื่องจริงหรือ ดวงตาแดงก่ำของเฮยจวงกวาดตามองไปยังทุกคนที่อยู่ที่นั่นก่อนจะเอ่ยถามถูซานเหยาขึ้น มุมปากของถูซานเหยากระตุกเล็กน้อยก่อนจะกวาดตามองผู้แข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกวิญญาณที่ดูคล้ายบาดเจ็บหนักข้างกาย เฮยจวงมิได้เอ่ยสิ่งใดอีกเขาเพ่งสมาธิก่อนจะหยิบป้ายหยกดำหัวพยัคฆ์ชิ้นหนึ่งออกมา โครม หลังสิ้นเสียงที่ดังกึกก้องก็เกิดระลอกคลื่นปรากฏขึ้นกลางอากาศทันใดราวกับกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง เฮยจวงเจ้าจะทำอะไร ถูซานเหยาราวกับรู้สึกถึงไอพลังบางอย่างที่มิธรรมดาจึงเอ่ยถามขึ้น เฮยจวงขบกรามแน่นด้วยท่าทางดุร้ายนี่เป็นหยกโลหิตเกล็ดดำที่บรรพบุรุษของข้ากลั่นขึ้นมาเดิมเอาไว้ช่วยชีวิตของข้า สูตร ผู้แข็งแกร่งของเผ่าต่างๆที่ได้ยินเฮยจวงแนะนำป้ายหยกหัวพยัคฆ์ลึกลับชิ้นนั้นต่างพากันสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่อย่างหวาดหวั่น การนำหยกโลหิตเกล็ดดำที่เอาไว้ป้องตัวเองออกมาใช้เยี่ยงนี้ดูก็รู้ว่าบัดนี้เฮยจวงโกรธแค้นมากเพียงใด ดูเหมือนว่าครานี้เฮยจวงจะอัญเชิญบรรพบุรุษของเผ่าพยัคฆ์ดำมาสังหารราชันทมิฬด้วยตนเอง และภายในเวลามิถึงครึ่งก้านธูป กลางลานพิธีพลันเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นกลางอากาศปรากฏเป็นระลอกคลื่นขึ้นมา มินานไอพลังมหาศาลก็แผ่ออกมาอำนาจอันน่าเกรงขามปกคลุมไปทั่ว ทันใดนั้นก็มีบุรุษลึกลับที่สวมชุดคลุมสีดำรูปร่างสูงใหญ่ผมขาวโพลนใบหน้าถูกปกคลุมเอาไว้ด้วยไอสีดำจนมิสามารถมองเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงได้ก็ปรากฏตัวขึ้น เพียงพริบตาผู้แข็งแกร่งที่อยู่ในงานต่างก็มีท่าทางตื่นตระหนกสีหน้าแต่ละคนต่างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ข้าน้อยคารวะท่านเจ้าปีศาจ ผู้แข็งแกร่งทั้งหมดพากันคุกเข่าลงอย่างนอบน้อมพร้อมเอ่ยด้วยความเคารพ หนึ่งในนั้นก็มีถูซานเหยารวมอยู่ด้วย บรรพจารย์ของเผ่าพยัคฆ์ดำท่านนี้นับเป็นดาวอัปมงคลก็ว่าได้ เพราะเขาเป็นถึงสุดยอดผู้แข็งแกร่งระดับเจ้าปีศาจวิถีสังหาร แน่นอนว่าก่อนหน้านี้พวกเขาเองต่างก็คาดมิถึงว่าเฮยจวงจะบ้าดีเดือดได้ถึงเพียงนี้ ถึงขนาดเชิญบรรพจารย์ของเผ่าพยัคฆ์ดำออกมาเช่นนี้ บ้าจริง